พี่ป้าพี่ป้า เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับนายเจเจจ้องนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 12 ธันวานะครับ ปี 2564 ที่ 12 ก็ตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้เราจะไป งานไฮทัชที่เมย่านั่น เช้านี้นะฮะดูเมฆฮะ เมฆก็สวยดีนะ ซึ่งตอนเช้าอากาศที่เหนือนี่ก็ค่อนข้างจะเย็นพอสมควรเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้ ก็รู้สึกอุ่นๆนะฮะ ไม่ได้แบบร้อนมาก ไม่ได้หนาวมาก ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ตัดไปที่ตอนขึ้นรถกันเลยฮะ ถึงแล้วฮะใกล้จะถึงแล้วฮะตอนนี้ติดไฟแดงฮะ ไป โอเค เจอกันตอนเย็น ตอนนี้ถึงแล้วฮะ เดี๋ยวเราขอข้ามถนนสักครู่ เลยตอนนี้เรามาถึงงานตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนฮะ <laughs> ซึ่งมันตัวสูงกว่ากูอีก <laughs> ตอนนี้เราให้มันถ่ายรูปโดยใช้กล้องของผมเอง นี่ถ่ายได้ พอได้ก็โอ้คนบัง
สตาร์บัง
ไม่เป็นไร อันนี้กล้องผมเองฮะ เจเจ
โอ้ยไม่ทัน
<laughs> น้องมิว พี่ฟ้าพี่ฟ้า โอเคก็คือเพิ่งได้เข็มกลัดมาแล้วคือก่อนหน้านั้นคือเมมเดินผ่านมาข้างหลังพอดีเราทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียวก็แก่กันนะฮะดูซิว่าจะได้ใครแต่เรา คอยได้เจเจ คิดว่าใครเอ่ย ค่อยๆ ใครคิดว่าใครฮะ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง พัน
ขอให้ได้เจเจ
หนึ่งสองหนึ่งสอง มาอย่างนี้พอดี ได้พันนะฮะ เยี่ยมเลย อ่ะหลังจากเราไปเทรดมาเรียบร้อยแล้วก็โชคดีนะฮะที่ว่าร้านนี้มีเจเจซ้ำพอดีแล้วก็ <laughs> ได้มาแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปทำการไฮทัชเจเจไปที่เรียบร้อยไฮทัช CGM ไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้ผมกำลังที่จะกลับบ้านนะซึ่งตอนแรกมากับพ่อซึ่งพ่อกลับซะก่อนดังนั้นผมจะกลับเองฮะ ตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านผมไป เล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถามเลยแต่ตอนนี้ก็คือ กำลังจะไปที่ รถสองแถวสีฟ้าเนาะเพื่อที่จะ เดินทางกลับ โอเคครับผม ก็ตัดมา ที่บ้านเลยแล้วกันนะฮะก็คือจริงๆตอนนี้ก็อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะตอนนี้วันอาทิตย์ที่ 19ใช่วันอาทิตย์ที่19นะฮะครั้งที่แล้วเราไปวันที่12เนาะ ตั้งแต่ไปไฮทัชมาผมก็ไม่มีเวลาตัดต่อไม่มีเวลาอัดคลิปนี้หรอกกำลังจะตัดลง ตรงนี้อยู่แต่ก็ไม่รู้จะ ยังไงดีก็เลยมาอัดคลิปนี้ไว้ก่อนผมก็ไม่รู้จะเสริมคลิปไหนไปละ <laughs> หลังจากที่เราไปไฮทัชมานะฮะไฮทัชรอบบ่าย2 โมงเนาะก็ตอนนั้นคือกำลังมีธุระข้างนอกนะฮะคือหลังจากที่เราไปทำธุระข้างนอกมานะฮะผมไม่บอกแล้วว่าทำอะไรก็ตาม story นั่นเองหลังจากนั้นคือพอเสร็จงานปั๊บผมก็เลยกลับไปที่เมย่าแล้วก็ไปเริ่มไฮทัชเลยนะฮะ ก็ไปหาน้องพวกน้องๆสนิทของผมเนี่ยแหละ ไปหาก็ไปคุยเอ้ยไปไฮทัชยังเขาบอกตอบว่าผมก็ อ่ะขอไปบ้างดีกว่าหลังจากที่คุยกับน้องมาใช่ไหมผมก็เดินอ้อมไปที่ทางเข้า นั้นผมก็กดเจลล้างมือ ก็เดินเข้าไป อ่ะคนแรกที่ผมเจอเลยพี่ลีนะตอนนั้น ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้วผมเคยไปเม้นในไลฟ์พี่ลีนะนี่แหละ ก็ขึ้นคลิป
การจับบัญชีเจโฮเตเจียวไพ่หาพี่ดีนะ ของแรกเลยโอ้จริงเหรอสัญญานะบอกแล้วนะถูกบอกแล้วนะสัญญา แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ครับหลังจากนั้น ผมผ่านมาตอนนี้ งานไฮทัชผมก็เลยเข้าไปหาผมก็บอกว่า ตอนนั้นไฮทัชพี่ลีนะผมบอกว่า เยอะได้เจอแล้วครับเนี่ยฮะได้เจอแล้วหลังจากที่เรา บอกว่าจะมาหาก็ได้มาหาสักทีนะแต่ไม่ใช่งานจับมือนะ <laughs> ถ้างานจับมือนี่คงต้องซื้อมาหลายๆใบหน่อยนะไอคนต่อไปมัน คนต่อไปใครวะ ลืมไปแล้วเนี่ยคนต่อไปพี่ฟอ ก็คือโฟกัสทักทายพี่ฟอนะว่าสวัสดีครับช่วงนี้เรียนออนไลน์ <laughs> เรียนออนไลน์น่าเบื่อน่าเบื่อมากทีนี้พี่ฟอก็บอกว่าเหมือนกันแล้วก็ขำ แล้วคนต่อไปอันนี้ผมแบบ ผมยังจำภาพวันนั้นได้อยู่เพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนมีนาก็คือหนังเรื่องห้าวเป้งเนี่ยฮะห้าวเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องผมก็เลย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งไอ้ช่วงท้ายภาพยนตร์ก็จะพบเจอกับนักแสดงเนาะพิธีกรก็เลยถาม ไม่ใช่ถามเขาว่าอยากให้คนนึงมาแสดงความรู้สึกหลังจากดูหนังเราดูครั้งแรกผมไม่ใช่อะไรครับผมยกมือเลยครับ <laughs> ผมก็เล่าตามความรู้สึกไปเนาะพอก่อนจะเล่าจบผมได้ทิ้งท้ายเลยว่าน้องเจเจน่ารักมากครับแล้วน้องเขินฮะ <laughs> หลังจากนั้นผมก็เลยได้ไอ้โปสเตอร์นี้มาด้วย <laughs> ถือว่าได้เป็นที่ระลึกผมก็จะกลายเป็นตำนานนะฮะ <laughs> น้องเจเจชี้มาที่ผมแล้วแบบ <laughs> เหมือนน้องจำผมได้ฮะน้องจำผมได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะผมไปจับมือน้องสองใบเลยนะแล้วก็ไปคุยกับน้องกันแล้วรอบต่อไปน้องก็จำได้ครั้งนี้ <laughs> มาให้ทัดโดนชี้ตายแล้วครับผมว่า
เธอสวย ทุกนาที
ตายอย่างเดียว โอเคหลังจากก็บอกไปว่าพอเจอเจเจปั๊บไอ้ก็ผมก็ยินดีนะว่าเจเจติดเซมอิลิเพเชอร์เรียบร้อยแล้วผมก็เลยไอ้ยินดีด้วยติดเซมแล้วบอกเจเจก็บอกขอบคุณนะคะ <laughs> ไอ้พี่ก็แบบคล้ายๆแบบกวนๆหน่อยก็บอก อยากโดนบอกรักในโรงหนังอีกปะ แต่ด้วยความที่เพลงมันดังจริงๆจน ผมกับเจเจไม่ได้ยินเลยว่าเจเจพูดอะไรผมก็ยังจำไม่ได้เลยตอนนั้นเจเจก็ถามอะไรนะผมก็บอกอยากโดนบอกในโรงหนังอีกไหมผมก็บอก แล้วก็ตัดไปเลยจู่ๆบอกสตาร์บอกไปได้แล้ว โอเค โอเคเลย เพลงมันดัง <laughs> เพลงมันดังจนไม่ได้ยินอ่ะ <laughs> ผมก็เลยผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกหลังจากนั้นใครต่อยก็ลืมไปแล้วเนี่ย คนต่อไปฮะคนต่อไปนีนี่ซึ่ง ผมจำไม่ได้ <laughs> ผมจำไม่ได้เลยว่าพูดอะไรไปบ้างเพราะว่าเพลงมันดังจริงๆมันดังจนแบบ จำไม่ได้อ่ะ <laughs> คนต่อไปน้องมิวฮะน้องมิวให้ดูรูป กล้องโฟกัสหน่อย อันนี้คือยืนยันเลยว่าน้องตัวเล็กตัวเล็กน้องตัวเล็กจริงๆฮะโอเคหลังจากผมไปหาน้องมิวก็บอกน้องมิว เล่นกีตาร์ให้พวกเราฟังบ้างนะพี่รอฟังอยู่ <laughs> น้องมิวเขินนะ <laughs> เอาจริงๆผมติดตามน้องมิวมาตั้งแต่ เดบิวต์เลยฮะตั้งแต่ช่วงเดบิวต์แรกเลย ก็ตอนนั้นอะถ้าใครจำไอหาสาระไม่ได้อะผมนั่นแหละฮะ <laughs> ผมจริงๆผมก็ตามน้องนะตามแบบ ก็ตามกลางๆนะฮะแต่ว่าเจเจไปคามิอยู่ดีนะโอเคคนต่อไปพี่นีน่าผมก็ทักทายแล้วสวัสดีครับช่วงนี้เป็นไงบ้างที่น่าก็ตอบว่าสบายดีครับผมก็ตอบผมก็สบายดีครับช่วงนี้เรียนออนไลน์น่าเบื่อมากครับ <laughs> ผมก็ตอบนะแต่จริงๆโรงเรียนเปิดแล้ว <laughs> ผมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรมันไฮทัชแป๊บเดียวผมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร คนต่อไปฮะคนต่อไปน้องพันฮะ น้องพันนี่ ผมก็จำไม่ได้จริงๆ เพราะว่า ยังไงอ่ะ มันก็พูดคุยแบบแนวเดิมอ่ะคนต่อไปก็ ต่อไปน้องพันธ์ต่อไปน้องพิมพ์ ก็เหมือนเดิมจำไม่ได้ <laughs> และคนต่อไปฮะคนต่อไปเป็นสิตาพี่สิตาของเรานั่นเองนะฮะก็คือ ผมก็เข้าไปทักคุยกับสิตานั่นแหละฮะก็แบบ อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้าง ผมจำไม่ได้ว่าสิตาตอบอะไรไป ก็ช่างมันเถอะครับหลังจากนั้นก็เกิดรูปนี้ขึ้นมาฮะ ผมโดนสตาฟแยกออกเพราะว่าเหมือนว่านานเกินนะฮะ <laughs> เหมือนว่านานเกินแต่สิตาถ้าสังเกตรูปสิตาจับมือผมไว้เยอะผมก็บอกสิตาไปก่อนนะแล้วเราก็ไหว้หวัดดีเลย ไม่เข้าใจไหว้ทำไมวะแต่ก็ไหว้เป็นมารยาท ของคนไทยเนาะก็ จบสำหรับ Vlog Hi-touch CGM ที่เชียงใหม่นะหลังจากที่ ผ่านมาแบบแสนนานนานนานจริงๆนะฮะตั้งแต่ เจอล่าสุดคือมีนางานเปิดตัวมาริเนาะตอนนี้คือ Alien Pressure แล้วก็เป็นอัลบั้มหนึ่งเนาะมันก็จะมี Rock Rock to Shot นะฮะแต่ก็ติดตามรอไปเรื่อยๆนะฮะก็จะถ่ายช่วง มีนาก็เราติดตามกันแล้วกันนะฮะส่วน cover ก็ตอนนี้อัดเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ตัดนะฮะก็ไว้รอชมกันอีกทีโอเคก็สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณที่คนที่มารับชมแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย